อยากออกกำลังกายให้ต่อเนื่องทำได้อย่างไร วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ หลายคนเลยนะคะที่แค่จะเริ่มออกกำลังกายก็ยังทำไม่ได้สักที มีหลายปัจจัยหลายสาเหตุนะคะ อย่างแรกเลยก็คือคุณทำให้มันยากจนเกินไปนะ เช่นอยากจะออกกำลังกายปุ๊บ ก็ต้องหาอุปกรณ์ให้ครบก่อน ต้องจัดตารางให้ได้ ต้องทำอะไรมีเป้าหมายเยอะแยะมากมายนะ จะออกกำลังกายเพราะอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ สิบ กิโลกรัม โอ้โห แค่เห็นเป้าหมาย แค่เห็นอุปสรรคต่างๆ ก็รู้สึกท้อแท้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยต้องทำให้มันง่ายนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าอยากเพิ่มความเข้มข้นกับการออกกำลังกายให้มากขึ้นนะ ลองเพิ่มระยะเวลาขึ้นไปอีกสักนิดนะคะ ทำไมถึงต้องเพิ่มตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ถ้าเพิ่มระยะเวลาตรงนี้เข้าไปอีกนะ จะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเริ่มจะดึงไขมันมาใช้ในการเผาผลาญนะคะ แล้วถ้าอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ลองเพิ่มเวลาขึ้นมาเป็นอีกสัก สามสิบ นาทีขึ้นไป แค่นี้ก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างต่อไปนะคะ เราลองเพิ่มความสนุกให้กับการออกกำลังกายด้วยการเพิ่ม challenge หรือเพิ่มความท้าทายบางอย่างเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะคะ เช่น วันนี้เราจะเดินให้ครบ ยี่สิบ นาที นี่ลองเพิ่มเข้าไปอีกสัก ห้า นาที แล้วบอกตัวเองว่าถ้าทำได้อีก ห้า นาทีนะ คืนนี้จะไปดู Netflix เพิ่มขึ้นอีกตอน แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็น small win นะคะ สร้าง small win เป็นระยะระยะก็จะเพิ่มความสนุกให้กับเราได้ อย่างสุดท้ายเลยนะคะ เป็นเคล็ดลับที่ work จริงๆ ก็คือออกกำลังกายกับคนที่คุณรักค่ะ หรือคนที่คุณสามารถใช้เวลาได้ด้วยนานๆค่ะ เคล็ดลับนี้นะคะ คือการใช้พลังงานอีกรูปแบบนะคะ ก็คือการไปถึงเป้าหมายไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวนะ แต่ไปถึงเป้าหมายพร้อมกันกับคนที่คุณรักนั่นเองค่ะ ก็จะเพิ่มความสนุกให้กับแต่ละวันที่คุณจะออกไปออกกำลังกายนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะ เคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้นะคะ เริ่มให้ง่าย ทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลง และทำให้มีความสนุก แค่นี้ก็จะทำให้คุณออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ ถ้าชอบใจเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Creative Talk กันได้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆมีประโยชน์แบบนี้ส่งตรงถึงมือคุณค่ะ